ช่วงที่สองของรายการนะคะ เอ่อ พลอยมีแขกรับเชิญค่ะสองท่านนะคะคือคุณโฮชิซังนะคะกับคุณภัทรกรนะคะ เอ่อสองท่านเนี่ยค่ะ เราอยากจะแนะนำให้ ท่านได้รู้จักค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณโฮชิคะ พลอยทราบข่าวว่า คุณโฮชิมาเปิดบริษัทอยู่ที่อมตะนคร
ใช่ครับ
ชื่อบริษัท
คัตสึครับ
คัตสึนะคะ ตั้งอยู่ตรงไหนคะของ
ตั้งอยู่ที่
อมตะ
อมตะนครนิคมอมตะนิคม
อ๋อ ที่นิคมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเอ่อทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำกับ เครื่องสำอาง
เครื่องทำอาหาร
ครับเครื่องทำอาหาร
ค่ะเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับเขา
สุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณโฮชิเนี่ยเอ่อเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะที่พูดยังไม่ค่อยชัดแต่ก็พยายามที่จะพูดโดยมีล่ามค่ะมีล่ามประจำตัวคุณ พัฒคุณพัฒนะคะขออนุญาตเรียกชื่อคุณพัฒเฉยๆนะคะค่ะ บางครั้งท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจค่ะนะคะแต่ ความที่รักเมืองไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะอะไรอะฮะถึงรักเมืองไทย
คนไทยชอบคนไทยครับ
ชอบคนไทย
คนไทยอากาศดี
อ๋อ
ไม่มีสึนามิไม่มีแผ่นดินไหว
อ๋อ
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้
ดี
แหมต้องขอบคุณนะคะ
อ่า
อย่างน้อยที่สุดเมืองไทยก็ได้มีโอกาสต้อนรับคุณโฮชินะคะ เรามาเข้าตรงเครื่องประกอบอาหารสุดยอดเพื่อสุขภาพดีกว่านะคะ อออยากจะถามว่าเออทราบว่าเป็น engineer ด้วยใช่ไหมคะเป็น
ใช่ครับ
engineer ผ่านมา หลายประเทศ
หลายหลายประเทศครับ
หลายประเทศสุดท้ายก็คือ
เมืองไทยครับ
เมืองไทยท่านผู้ชมค่ะนะคะ คุณโฮชิจะนำ สิ่งที่ดีๆอะค่ะเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ใช้ชื่อว่า
อันนี้เป็นเครื่อง
ค่ะ
เครื่องประกอบอาหารนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนนะคะทุกคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ
นะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพมากมายนะคะที่เป็นสำเร็จรูป
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยทุกคนก็ทานกันอยู่เป็นชีวิตประจำวันแต่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำเองนะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งแรกเลยคือเครื่องอันนี้เนี่ยเราสามารถ มันจะไฮเทคโนโลยีมากสามารถที่จะทำ ซุป นะคะไม่ต้องเคี่ยวครึ่งวันสิบห้านาทีได้ทานซุป สิบห้านาทีได้ทานโจ๊กโดยฝีมือของเราเองสะอาดปลอดภัย
อืม ค่ะ
สิบห้านาทีได้ทานน้ำธัญพืชถั่วเหลืองนะคะตามที่ เราต้องการนะคะสะอาดและปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารเคมีเจือปน
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
งั้นถ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเราจะไปทำงานใช่ไหมคะเราจะไปทำงานเนี่ยเออเราก็ ทำอันนี้ประกอบไว้เสร็จเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวเสร็จลงมาก็นั่งทานได้เลยภายในสิบ
ใช่ แค่แค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น
สิบห้านาทีเองนะ
ค่ะ
ใช่ครับเขา
คะ
ใช่
auto ทำหมดเลย
เขาออโต้ค่ะอัตโนมัตินะคะ
อ๋อค่ะค่ะ เหรอคะ
ค่ะซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีของนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราก็เพื่อลดต้นทุนเขาก็ไปผลิตที่ประเทศจีนนะคะแล้วก็นำเข้ามานะคะนำเข้ามาอย่างถูกต้องเลยนะคะเราก็อยากจะนำเสนอให้กับทุกๆคนนะคะได้ได้ใช้เครื่องนี้ในราคาที่ถูกมากๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเอ่อจะสั่งจอง
ค่ะสั่งจองได้นะคะสั่งจองได้ผ่านทางรายการก็ได้นะคะ
ค่ะจะสั่งจองสั่งจองได้นะคะ ค่ะผ่านทางรายการจะได้ลด
ค่ะ พิเศษเลยค่ะ
พิเศษ พิเศษนะคะ
ค่ะ
เอ่อคุณโฮชิคะ
ครับ
ทราบว่าหลังจากนี้ไปก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
เข้ามา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะจะมีมาเรื่อย
มาเรื่อยๆค่ะ
ครับมาเรื่อยๆครับ
ๆแล้วอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบปีแล้วครับ
สิบปีก็เป็นคนไทยแล้วสิคะตอนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
จดสำมะโนครัวยังคะ
นิดหนึ่งครับ
<laughs> นะคะก็ท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ ส่วนหนึ่งพลอยก็ภูมิใจนะคะว่า เราได้เพื่อนชาวต่างชาติค่ะซึ่งจะนำของดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพซึ่งทุกวันนี้ค่ะทุกคนรักสุขภาพกันมากนะคะบางครั้งที่เราไปซื้อเขาทานเนี่ยเราไม่ทราบ ว่าสะอาดหรือเปล่า
สะอาดไหมปลอดภัย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ
ไหมค่ะ
ใช่ครับ
บางครั้งสมมติว่าถั่วเนี่ยค่ะ หลายๆชนิดเนี่ยเราไม่ทราบเขาล้างสะอาดไหม
สะอาดไหมค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยเราล้างอย่างสะอาดแล้วสามารถกดปุ่ม
อย่างเดียว
เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะไป
ลง
อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าสวยนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ลงมาทานโจ๊กสำเร็จรูปเลย
ค่ะ อันนี้เด็กๆก็ทำได้สิคะซึ่ง
ทำได้
เด็กๆก็ทำได้
ซึ่งซึ่ง นะคะ
ค่ะ
ทำได้
ใช่ครับ
เอ่อซึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องครับ
นะคะก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอ่อเบอร์โทรศัพท์ค่ะคุณพัฒ
เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ที่ติดต่อนะคะ
ค่ะ
สำหรับสั่งจองเครื่องตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ในราคานะคะต้องย้ำว่าในราคา
ในราคา
ปกตินะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่สำหรับรายการนี้นะคะเรา
เหลือ
เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ถูกมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะคะ แล้วยังแถมนะคะ
ค่ะ
เรายังมีแถมเมนูนะคะเมนูเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นะคะมีอาหารหลายๆอย่างเพื่อสุขภาพนะคะแถมให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะโทรศัพท์ติดต่อได้นะคะ
อ๋อ ค่ะช่วยบอกเบอร์ค่ะ
ศูนย์ สาม แปด
ค่ะ
หนึ่ง ห้า ห้า สอง สี่ ศูนย์
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นโมบายโฟนก็ ศูนย์ แปด หก
ค่ะ
สาม สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สอง
ค่ะ
แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม เก้า สี่ ห้าหนึ่งเก้า
ค่ะสามเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะติดต่อได้สั่งจองนะคะสั่งจองมาได้ค่ะนะคะบริษัทคัตสึตั้งอยู่ที่อมตะนครนะคะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ สักครู่เราจะ ตัดไปในรายการที่คุณโฮชินะคะจะสาธิตการทำอาหารกับเครื่องดื่มสุขภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ค่ะเชิญผู้ชมติดตามไปชมเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะพลอยได้มายืนอยู่กับคุณโฮชิกับคุณพัฒนะคะซึ่งคุณโฮชิค่ะจะสาธิตการทำน้ำเต้าหู้
ครับ
นะคะโจ๊ก
ครับ
โจ๊กด้วยแล้วก็อะไรอีกคะ
ผลไม้น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ค่ะด้วยเครื่องตัวนี้นะคะสงสัยจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ
ครับ อันนี้พอแล้วแห้งๆยัง
ค่ะค่ะ
อันนี้
แข็งๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ล้างเสร็จแล้วใส่อย่างเดียว
ค่ะ
ปกติถั่วเหลืองเนี่ยถ้าทั่วทั่วไปที่เขาทำนะคะเขาจะต้องไปแช่ก่อนบางครั้งอาจจะเป็นวันเป็นคืนแต่ด้วยเครื่องอันนี้ไม่ต้องแช่ก็ได้หรือเราจะแช่ก็ได้สดๆได้
อืม สดๆเลยนะคะ อ๋อค่ะ
ล้างทำความสะอาดเสร็จใส่ลงไป
อืมโอเค
นะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีระดับขีดอยู่นะคะในเครื่อง
ข้างในมีขีดอยู่
นี่จะมีระดับ
ใส่
อืม
ขีดเราก็ใส่น้ำตามที่ระดับขีดไว้
ข้างใน
ปิดฝา นะคะ สังเกตว่าอันนี้เขาจะล็อกตรงกันนะคะตัวควบคุมจะอยู่ตรงนี้
เสร็จแล้วใส่ไฟอย่างเดียว
หาเสียบปลั๊กเข้าไป
เราเราต้องเสียบปลั๊กทีหลังเหรอฮะ
นะคะ เสียบปลั๊กก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะอันนี้แล้วแต่
แล้วเสร็จ
ไฟจะขึ้นนะคะไฟจะขึ้นแล้วก็กดเลย
อืม
เขาจะมีเมนูบอกว่าทำ ถั่วแช่ถั่วไม่แช่
อ๋อ
นะคะแล้วก็กดไปที่ถั่วไม่แช่
ในนี้จะบอกหมดเลยนะคะ
จะมีบอกค่ะแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็กดไล่ไปนะคะคันนี้ไล่อยู่
อืมแล้วเสร็จ
อ๋อ
แล้วก็สตาร์ท
ถั่วแห้งสตาร์ท
ปุ๊บทิ้งไว้
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เลยค่ะ
แค่นี้เอง
เราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวสวยงามนะคะพาลูกเนี่ยไปอาบน้ำแต่งตัวพาคุณสามีไปเลยไปแต่งตัวเราก็ไปสวยงามเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มานั่งโต๊ะทานได้เลย
ท่านผู้
ง่ายมากค่ะ
ชมค่ะสิบห้านาทีเองนะคะเอ่อ เครื่องทำตัวนี้ค่ะก็จะออกมาทานได้เลย
ค่ะ
นะคะเอ่อสิบห้านาทีหมายถึงว่าทุกอย่างใช่ไหมคะ
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
ทุกอย่างทำได้
อืม
น้ำผลไม้ก็สามารถทำได้สดๆหั่นหั่นแล้วก็ใส่เข้าไป step เดียวกันก็ไล่เมนูนะคะมันจะมีเป็นรูปนะคะเป็นน้ำผลไม้ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งละเอียดน้ำแข็งแบบชิ้นเล็กนิดนึง
ค่ะ
นะใส่เข้าไปเขาก็จะปั่นออกมาเป็นน้ำผลไม้อร่อยๆให้เราได้ทานตามที่เราต้องการว่าหวานหรือไม่หวานใส่มากหรือน้อยเราจะใส่น้ำตาลมากน้ำตาลน้อยแล้วแต่เราหรือจะใส่น้ำมากน้ำน้อยใส่เนื้อผลไม้มากเท่าไหร่ก็ได้นะคะบางครั้งเราไปซื้อทานเรากำหนดไม่ได้แต่เรากำหนดได้เองเลย
อ๋อค่ะ อือฮึ
นะคะเราก็สะอาดเราก็ล้างค่ะ
มีใครบ้างไหมคะที่ จะมาชิมค่ะคุณน้อยหน่า คุณนิดาคะ
แขกผู้มีเกียรติค่ะแขกผู้มีเกียรติอยากให้มาลองชิมดู
ค่ะ ลองลองมาชิมดูนะคะ
อันนี้วันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลหรือ
ใช่อยาก
ค่ะ
น้ำเชื่อมอะไรเลยเป็นแบบ
กินก็ใส่เอง
น้ำเต้าหู้แท้ๆเลยนะคะ
ค่ะ ชิมแล้วเนี่ยนะคะเผื่อจะ
ให้คะแนนด้วยนะคะ
จะจะติดใจแล้วก็ อ่ะลองดูค่ะลองดู
ถ้าต้องการน้ำตาลก็เติม
ท่านผู้ชมค่ะอันนี้ไม่ใช่
ตามชอบใจ
ไม่ใช่พวกเอ่ออะไรนะคะ ไม่ใช่พวก
น้ำมา
หน้าม้านะคะอันนี้คือของจริงค่ะของจริงนะคะโอเคค่ะลองชิม
ไม่ไม่ได้บอกเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าท่านอยากได้หวานหรืออะไรก็
ก็เติม
ก็ใส่
ใส่ไปเอง
นะคะเติม
ใส่ใส่ไป
นะคะ
น้ำตาล
เอง
มันมันสด
มันสดค่ะแล้วก็
อือฮึ
สด
เข้มข้นนะคะ
ค่ะคือถ้าแตกต่างกว่าท้องตลาดก็คือมันเข้มข้นกว่า
ใช่ใช
อือฮึเพราะว่าเราสามารถที่จะใส่มากใส่ใส่น้อยอะไรก็ได้นะคะ
่ และถ้าทีวีมีกลิ่นนะคะจะได้กลิ่นหอม
กลิ่นหอม หอมไหมคะ
จะหอมค่ะ
หอมถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะทราบว่าคุณโฮชิเนี่ยค่ะร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย เพลง
เป็นจีน
ค่ะ
เป็นไต้หวัน
ค่ะ
ญี่ปุ่นอังกฤษ
อังกฤษ เอ่อเพลงไทยนี่ยังใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ค่ะ
สอนด้วยนะคะ
สอนค่ะสอนทุกคืนเลยค่ะ
สอนทุกคืนเลยแหละค่ะ ท่านผู้ชมค่ะอย่าไปอิจฉากันนะคะ ค่ะก็ชื่อเพลงอะค่ะ
是你怎么说？
ค่ะพลอยพูดซ้ำไม่ได้ค่ะท่านค่ะ เอ่อแล้วก็คุณฉันทนาสิทธิเกษร ร้องเพลงถึงพี่ค่ะเดี๋ยวเรามีเรื่องคุยกันอีกเยอะนะคะมีเรื่องเยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้านะคะเอ่อเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะนะคะเชิญชมค่ะ
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。